วันนี้นะคะเราก็ได้มือถือ Poco มานะคะ เราก็จะเปิดอยู่นี้เลย เราก็สั่งสีขาวมา นะคะทุกคน เปิดแล้ว นี่นะคะนี่มีใบเสร็จด้วย19,900 11,900 Poco Poco เห็น Poco ไหม ซีลมาแน่นหนามากนะคะดูสิ เราก็จะมาแกะ F6 Pro Poco สีขาว เขาบอกว่ากล้องเลิศ ว้าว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  กล่องไม่บุบนะคะ มีบอกมาสินค้า Poco โทรศัพท์เคลื่อนที่
แกะเลย
อาคารสิงห์คอมเพล็กซ์ เสี่ยวหมี่นำเข้าและจัดจำหน่ายอ๋อคนขายก็คือเสี่ยวหมี่ แน่นมาก มันแน่นมากทุกคนโปโกะหม่ำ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 ปอคอย โปโกะหม่ำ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  good boy good boy หม่ำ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 เก่งมากโปโกะหม่ำหม่ำได้แล้ว ปุ๊บเย่โปโกะหม่ำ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  good boy good boy หม่ำหม่ำ โอเคอันนี้ก็เป็นคู่มือได้เลย มีเคสมาให้นะคะ ว้าว oh my god ดูแน่นหนา แกดูสิสวยมาก เลิศมากค่ะ โอ้ว้าว แกดูสิมัน good boy มากเลยทุกคน โอเคแล้ว ตรงนี้หินอ่อนแกดูเหมือนมีแบบว่ามีเพชรเลยหินอ่อน มันต้องออกไหม ไม่เกิน ต้องออกได้เนี่ยเกี่ยว โอเคมีที่ชาร์จ120 วัตต์นะคะพร้อมสาย แล้วก็เคสค่ะลองเปิดเครื่องดู ดูสิมันแบบจ้ามากเลย ดูสิทุกคน เปิดเครื่องนะโกะหม่ำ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  good boy good boy หม่ำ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 เก่งมากโกะหม่ำหม่ำ ทุกคนมาแล้ว Xiaomi Hyper OS เลือกภาษา ไทย ภาษาไทยกด1ไงต่อ ภาษาไทยคนไทย <coughs> ข้อตกลง โกะมัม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  good boy good boy มัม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 เก่งมากโกะมัมมัมมัม good boy good boy มัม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 เก่งมาก
สวัสดีค่ะ อยู่กับ Saybel 8282 นะคะ วันนี้นะคะเซเบลก็จะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไปถ่ายภาพนะคะ ในตอนกลางคืนนะคะ วันนี้ก็อุ๊บไว้ก่อนนะว่าจะพาไปไหน นะคะ วันนี้เราก็จะมาแต่งตัวนะคะใส่ชุดเดรสนะคะ แล้วก็จะทำผมเล็บนี้เลยนะคะแบบนี้เลย แต่เราจะไม่ได้ใส่ชุดแบบนี้นะโอเค ตามมาดูกันเลยนะคะว่ามี POCO F6 Pro 1 TB Snapdragon 8 นะคะ Gen 2 ของเรานั้นจะเป็นอย่างไรนะคะ ในตอนกลางคืนว่าภาพจะออกมาสวยแค่ไหนนะคะ ตามมาดูได้วันนี้เราได้แต่กล้องนะคะ บอกเลยว่าโปรมากไม่รู้จะโปรแค่ไหนนะคะ ตามมาดูกันเลย ขอตัวไปแต่ง ขอแต่งไปตัวอ้าวเอ้ยถูกแล้ว ขอไปแต่งตัวแป๊บ ขอเข้ามือด้วยกัน มาแล้วจ้าหล่อน สวัสดีค่ะ ให้อาหารน้องเอสกันนะคะ เห็นไหมน้องเอสตัวดำๆวันนี้เราก็เสร็จแล้วปิ้ง ปิ้ง พร้อมแล้วพร้อมแล้ว เราก็จะไปกันเลย let's go น้องเอสเอาน้องเอสไปด้วยน้องเอสเร็ว เร็วเร็วเร็ว ทักทายพี่ๆ สวัสดีค่ะ น้องเอสนะคะ น้องเอสก็เพิ่งหายจากไม่สบายนะคะ เท้าน้องนี่นะคะ จะเป็นแบบนี้น้องเอสเป็นเท้าคนข้างหนึ่งนะคะ อีกข้างหนึ่งเป็นเท้าหนู สวัสดีค่ะ น้องเอสเป็นแกตบี้ตัวเมียนะคะอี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  เอาโอ้ว้าวอ้วนมากโอ้ อ้าวน้องเอสว้าน้องเอสน้องเอสโอ้ยน้องเอสฟันไม่คมนะคะทุกคนน้องเอสชอบดุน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  ดุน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  โอเคให้น้องเอสกลับบ้าน โอเคนะคะวันนี้ก็เราก็จะไปถ่ายภาพตอนคืนโอเคเดี๋ยวรอดูนะคะกับ Xiaomi Poco นะคะ F6 Pro นะคะ 1,000 กิกกันเลย มีกิกเป็นร้อยมีกิกเป็นร้อยเป็นพัน นะคะเราก็ไปกันเลย let's go ลุยลุยนะคะกับ POCO F6 Pro นะคะ Snapdragon 8 นะคะ Gen 2 RAM 16 นะคะ เล่นเกมลื่นๆเลย แต่วันนี้นะคะจะพาไป test นะคะ กับถ่ายภาพกลางคืนและวิดีโอนะคะ
อันนี้จะเป็นเมนูนะคะวิดีโอกล้อง 8K ค่ะ เลิศเลิศ
โอเค นี่เราก็พาเพื่อนๆมาดู อาคารบ้านเรือนยามค่ำคืนนะคะ
และสามารถถ่ายสูงสุดได้ 8K ค่ะ
กับวิดีโอ 4K โอ้บรรยากาศยามค่ำคืน ที่ปากน้ำนั่นเอง โอ้โหว้าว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  ปั๊บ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  ลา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  ตันตันตัน โอ้สวยงาม ที่นี่ปากน้ำนะคะ อันนี้ก็อยู่หน้าวัดกลางวรวิหารนะคะ โอเค เดี๋ยวเราพาไปเดินตรงนู้น มาตามมาตามมา ตอนนี้เราก็มาเทสนะคะ การถ่ายวิดีโอตอนคืนนะคะทุกคน ว่าโปโกะเสี่ยวหมี่นะคะ F6 นะคะ ว่าสวยไหม สวยไหมอย่ามา มืดไหมมืดไหม ปรับแสงจิ้มโฟกัสด้วย เนี่ย อันนี้ก็จะเป็น บ้านสวยๆนะคะ ถนนก็จะไม่ค่อยมีรถนะคะ แล้วก็จะมาเทสกล้อง มืดไหมมืดไหม โอเค โอเค เดี๋ยวต่อไปถ่ายรูป บ๊ายบาย ต้มยำแซ่บมาก บอกให้มาพูดแล้วไม่พูด ตอนนี้นะคะวิวเมืองวิวเมือง นี่เราก็ใช้เสี่ยวหมี่โปโกะ นะคะ F6 นะคะถ่าย วิดีโอ 4K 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 ไหมเอ่ยเดี๋ยวนะ ตอนนี้นะคะเราก็ใช้เสี่ยวหมี่นะคะ วิดีโอ 4K นะคะ Snapdragon 8 Gen 2 นะคะ เป็นรุ่น POCO F6 Pro 1 TB นะคะ นี่ ปากน้ำยามค่ำคืนนะคะทุกคน โอ้โห ใช่ โอ้ อันนี้ใช้มือถือนะคะ มือจริงๆเลยค่ะถือ โอ้รูปสวยรูปสวยแยกไฟแดง โอ้นี่เลย เหมือนญี่ปุ่นเลยค่ะทุกคน นี่จะเป็นวนเวียนนะคะ วงเวียนนะคะ วงเวียนวงเวียน นี่นะคะสวยไหมสวยไหมทุกคนอันนี้จะเป็นตลาดตอนเช้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็น่าจะเจอร้านที่เราไปกินก๋วยเตี๋ยวเมื่อกี้ไม่รู้เจอเปล่า นี่นะคะ ก็จะเหมือนแบบเยาวราช เราเจอร้านก๋วยเตี๋ยวที่เราไปกินแล้วค่ะนี่เลย นะคะ จะเป็นชื่อว่าเนื้อตุ๋น <laughs> เนื้อตุ๋นหมูตุ๋นลูกชิ้นแชมป์เลยนะคะ ค่ะด้านนี้เลยไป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  นะคะ วิวเมืองนะคะทุกคน นี่จะเป็นแยกศรีสุนทร ศรีสุนทร นี่นะคะก็จะข้างสะพานโบราณ ตรงนี้ก็จะมีร้านข้าวแบบว่าอร่อยนะคะ อยู่ตรงป้ายอันเนี้ยค่ะ เนี่ยเรากินบ่อยอยู่ เป็นสะพานคลองปากน้ำเลยค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นหอนาฬิกา เดี๋ยวหอนาฬิกาหอนาฬิกา ทางสวยนะ ทุกคนเห็นหอนาฬิกาไหม แต่จะเป็น ศาลเจ้านี่นะคะ ศาลเจ้า วันนี้ก็ตีสองครึ่งแล้วนะคะทุกคน ตีสองครึ่งตีสองครึ่ง สวัสดีน้องเอส วันนี้น้องเอสจะมาหม่ำหม่ำ good boy good boy หม่ำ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 เก่งมาก เอสสวัสดีทุกคน วันนี้น้องเอสจะมาเคี้ยวยาแห้งโชว์ให้ทุกคนดู สวัสดีค่ะ น้องเอสเองค่ะ หม่ำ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 ว้าว บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย